มี2ประเด็นค่ะประเด็นแรกค่ะจากก่อนหน้านี้ที่กัมพูชาเนี่ยกล่าวหาว่าไทยปฏิบัติต่อทหารกัมพูชาที่ถูกควบคุมตัวอย่างไร้มนุษยธรรม
ครับ
ในขณะเดียวกันท่านผบ.สูงสุดมาเลเซียเนี่ยท่านไม่ให้สัมภาษณ์ว่าไทยไม่ได้ทำอย่างนั้นอันนี้มันแสดงให้เห็นไหมคะว่าการที่เรามีหลักฐานเชิงประจักษ์เนี่ยเป็น โลกเชื่อเราในขณะเดียวกันทางกัมพูชาเนี่ยก็เริ่มล้มเหลวในการที่จะสื่อสารข้อมูลที่บิดเบือน
ผมขอย้ำในสิ่งที่ผม พูดและผมเชื่อมาโดยตลอดนะครับ ความจริงเท่านั้นนะครับที่จะชนะ เรา พิสูจน์ได้ทุกอย่างที่เราพูดนะครับอย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้ว ความพยายามของฝ่ายกัมพูชา จากสิ่งที่ มาเลเซียได้ออกมาสนับสนุนสิ่งที่ฝ่ายไทยได้กล่าวนะครับ ก็ฝ่ายกัมพูชา misinformation หรือการให้ข้อมูลเท็จล้มเหลวครับ ก็อย่างที่เห็นและอย่างที่ทราบว่าเราปฏิบัติต่อ ผู้ถูกจับกุมอย่างมีมนุษยธรรมตามกฎหมายระหว่างประเทศทุกประการนะครับ พรุ่งนี้เราก็จะเชิญ องค์การระหว่างประเทศเข้าไปพบกับคนเหล่านี้ด้วยนะครับดังนั้นผมมั่นใจ ว่าสิ่งที่เราพูดไม่มีการบิดเบือนใดๆเป็นการถ่ายทอดความจริงทุกประการนะครับแล้วก็มีหน่วยงานมาเลเซียเป็นต้นและพรุ่งนี้ก็จะมีองค์การระหว่างประเทศซึ่งจะเป็นเรื่องดีครับที่ประชาคมโลกประชาคมระหว่างประเทศจะได้ทราบข้อเท็จจริงถึงการปฏิบัติของไทยครับ